ดูยายค่ะ ไปหาฟืนมานะคะพี่น้อง ไปเอามาตะโคกได้ยาย
โอ้ยเอามาจากนี่ละน้ำบาทนี่ละ งาขาม
ซื้อบ่
บ่ละเนาะ
ฟื
งาขามงาสะไพนี่เด้
น
มาออย
ไม่ฟืนออยไฟเนาะนะพี่น้อง ไม่มะขาม ไปเอามาจากบ้านน้องนะคะ น้องสาวของยายนี่แหละค่ะ
เป็นดับ
ของย่าพาเนี่ยแหละค่ะ
มาไป
เอาไว้ออยไฟเนาะ
ออยทาน
ขนุนดกมากเลยค่ะพี่น้องดูสิคะ มันน่าจะเป็นทุเรียนเนาะ เพราะว่าขนุนนี่มัน ไม่มีใครกินเท่าไหร่อะค่ะที่บ้านดูค่ะดกมากเลย บักมี่หนังนะพี่น้องเด้อขนุนหนังนะคะ เนื้อมันก็อร่อยอยู่นะคะ แต่ที่บ้านไม่มีใครชอบกิน ชอบกินในสิ่งที่มันไม่มีก็คือทุเรียนนี่ชอบมากเลยค่ะ ดกคักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งคักๆก่อนค่ะ นะขนุน ข้างบนน่าจะสุกแล้วนะ เมื่อยค่ะข้างเทิงพุ่นน่ะแตกแล้ว มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวให้ไปกินฟรีนะคะ แต่ยังไม่สุกนะคะช่วงนี้ น้องจีนทำอะไรเนาะ เฮ็ดหยังน้องจีน
เอาหมักย่อมไปกิน
เพิ่นต้อยบักยมนะคะพี่น้องเบิ่งเนี่ยบักยม มะยมหวานนะคะ มันน่าจะเป็นมะยมเปรี้ยวเนาะจะได้กินสมเนาะ
มะยม
มะยมหวานหวานบ่
หวานค่ะ
หวานไหมล่ะ ใช้
ชิมให้เบิ่ง
ชิมมึงอยู่หรอเช็ดดีๆเด้อถ้าบ่ล้างเด้อ หวานบ่
หวาน
ฝาด ถ้ามะยมหวานมันจะฝาด อันนี้ต้นมะงิ้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยเห็นแล้วเด้อค่ะทุกมื้อนี้นี่ต้นมะงิ้วมันยังน้อยอยู่
นี่ก็ค่ะพี่น้อง
มะงิ้วเด้อค่ะเด้ออันนี้ต้นมะงิ้วเนาะ
นี่ค่ะลูก
ต้น
มีลูกมันจะเป็นอย่างนี้
เอาปุยนุ่นมันมายัดใส่หมอนใส่อะไรนะคะไม่ต้องต่อยค่ะน้องจีน ไม่ต้องไปเอาลงมา ผลมาแล้วก็ต้องได้ฟันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ออยไฟเด้อค่ะพี่น้อง ดังท่านนั่นแหละค่ะแต่ว่าเอาไม้อันมาออยไฟเอาไว้ออยไฟนะคะ ไม้มะขามนะคะ ไม้มะขามแห้ง เบิ่งยายแข็งแรงค่ะพี่น้อง น้องจีนระวังมันกระเด็นใส่ตานะคะ
สัมภาษณ์หน่อย
เอาเก็บใส่เก็บใส่ เออ พันเขาเด็ดไว้ไว้อ่อน มันหนาวมันเหมือนเก่า
มันร้อนแล้วจ้า
ทานมันก็บ่ได้กิน ก็ถอนของไว้อยู่ แล้วก็ไปหายเอา
ถอยออกอีกหน่อยน้องจีน มันสิอันกระเด็นใส่ตาอีกละ
เอามาเบิดมา มาออย
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะน้องจีน
ไปค่ะ
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกนะคะ เดี๋ยวนี้เขาให้เรียนชดเชยเนาะ ชดเชยช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ ต้องเรียนทุกวันเสาร์เลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ